สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาชม ในรถ Toyota Prado นะคะ
สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจพี่ลานครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota lancruiser นะครับกับ กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ interface นะครับที่ติดตั้งในส่วนของระบบดิจิตอลทีวีเพิ่มเข้าไปในหน้าจอเดิมของรถรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะว่าตัวกล้องรอบคันเนี่ยที่ร้านเราขึ้นชื่อมากในเรื่องของการ calibrate ตัวกล้องแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้คือหน้าจอเดิมของตัวรถนะฮะของตัว Land Cruiser คันนี้นะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งในส่วนของระบบ interface เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรับชมนะครับในส่วนของดิจิตอลทีวีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นไฟล์หนังนะครับ ไฟล์เพลงผ่าน USB ผ่านกล่อง tuner ดิจิตอลทีวีของเจ้า Asuka ตัวนี้ได้เลยนะครับถือว่า
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ ในพิเศษ
เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้รับความนิยมสูงสุดในท้องตลาดในส่วนของเจ้าดิจิตอลทีวี
จะเห็นถึงความพยายามในการป้องกันแล้วก็การแก้ไขปัญหาหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของทางมหาวิทยาลัย
Asuka ตัวนี้นะครับอ่ะ
หรือว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของน้องๆนักศึกษากันเอง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกล้องรอบคันกันนะครับเจ้าตัวกล้องรอบคันเนี่ยฮะ
แล้วก็การตรวจตาดูแลพื้นที่ของเจ้าหน้าที่แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าทั้งหมดนี้
มันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับก็คือตีไฟเลี้ยวขวาอย่างนี้นะครับ
แนวทางก็เข้มข้นเข้มงวดและสะท้อนให้เห็นว่า
มันก็จะเป็นรูปจำลองรูปรถแล้วก็จะมีไฟขวานะครับสังเกตดูการ calibrate นะครับจะไม่มี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงจริงๆ ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง
ขอบดำออกมาเยอะนะครับก็คือจะแนบชิดกับตัวรถเลยนะครับมุมมองจริงทั้งหมด
จุดเสี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมีหลายปัจจัยมีทั้งเรื่อง
นะฮะตีไฟซ้ายนะครับ
ความเปลี่ยวของสถานที่พื้นที่รกร้างแล้วก็
ตีไฟขวานะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ
ระดับของไฟส่องสว่างจริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครมีอีกหลายจุดนะครับมีการจัดอันดับกันเอาไว้ว่ามี
ปึ๊บปั๊บ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ผมถอยให้ดูนะครับ
10 จุดเสี่ยง
ปึ๊บปั๊บนะฮะก็มีมุมมองนะครับคือ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันนะครับว่า 10 จุดเสี่ยงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ผมตั้งให้กล้องด้านหลังเนี่ยครับเป็นมุมมองที่มันสมจริงนะครับคือมุมมองแบบ
มีจุดไหนบ้างครับ
2D นะครับ
พื้นที่กรุงเทพมหานครมีการจัดอันดับนะครับพื้นที่เสี่ย
แต่ว่าด้านซ้ายฮะก็จะมุมมองแบบเป็นรอบคันเป็น bird eye view นะครับ
งต่อการเกิดเหตุชิงทรัพย์นะครับมีการจัดอันดับเอาไว้
ปึ๊บปั๊บ
10 จุดด้วยกัน
นะครับ
จุดที่ 1 ไล่เลียงไปนะครับซอยลาดพร้าว 101 ซอยนี้เนี่ยลักษณะจะเป็นซอยยาวแล้วก็ในซอยมีซอยแยกจำนวนมากบางช่วงเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็มีพื้นที่รกร้างเยอะนะครับ
ฮะก็จะเห็นความต่อเนื่องของตัวกล้องนะครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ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 นะฮะถอยมาแบบนี้เลยนะครับ
จุดที่ 2ซอยลาดพร้าว 107 แม้ว่าจะอยู่ในโซนกลางเมืองก็ตามแต่ว่า
เนี่ยนะครับ เห็นสิ่งของด้านท้ายแบบนี้นะครับ
มีประชาชนพักอาศัยอยู่จำนวนมากแต่ช่วงเวลากลางคืนภายในซอยเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวทีเดียวนะครับ
ฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของเจ้าตัวกล้อง
ถัดมาซอยสุขุมวิท
นะครับ
105 บริเวณนี้จากการตรวจสอบเนี่ยยังคงมีป่าละเมาะปกคลุมอยู่สองข้างทาง
เห็นไหมฮะ ปึ๊บปั๊บสามารถกลับมาในส่วนของระบบเดิมต่างๆได้นะครับ
แล้วก็ซอยนี้สามารถเชื่อมต่อไปได้หลายเส้นทางด้วยก็เลยเอื้ออำนวยให้คนร้ายก่อเหตุ
ปึ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดิจิตอลทีวีนะครับอันนี้คือตัวกล้อง
นะครับแล้วก็หลบหนีได้ง่าย
นะครับ
จุดที่ 4 คือซอยพหลโยธิน
นี่ นะครับปึ๊บปั๊บ
52 จุดที่ 5 ซอยสุภาพงศ์แขวงหนองบอนเขตประเวศ
ปึ๊บปั๊บนะครับ เดี๋ยวลองตีไฟนะฮะแล้วก็ลองขับกันนะครับ
จุดที่ 6 ซอยอ่อนนุช จุดที่ 7 ซอยเฉลิมพระเกียรติ 14 ซอยเฉลิมพระเกียรติ 14 อยู่ชานเมืองหน่อยนะครับแต่ว่ามักจะมีคนร้ายตระเวนขับขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุแล้วก็ยากแก่การสกัดจับของเจ้าหน้าที่เพราะว่า
ปั๊บนะครับ ปึ๊บ นะฮะ นี่คือตีไฟเลี้ยวขวาไว้นะครับ
หลบหนีได้ง่าย 8 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตรงนี้ใจกลางเมืองครับ แต่ว่ายามค่ำคืนนั้นมีพื้นที่อับสายตาอยู่หลายจุดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมืดอยู่หลายจุดด้วย
แล้วก็ ออกฟุตบาท
จุดที่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
6 ที่สนามหลวง แล้วก็สุดท้ายจุดที่ 10 ตลาดรามอินทรากิโลเมตรที่ 2 บริเวณนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ประชาชนใช้เดินทางกันเยอะนะครับในช่วงกลางคืน
ให้เห็นเส้น ตรงๆนะครับในส่วนของ ถนนนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้สูง
เห็นไหมฮะ มันมีเส้นเห็นไหมฮะ
อย่างไรก็ตามเหตุชิงทรัพย์หรือว่าปล้นทรัพย์เนี่ยสามารถเกิดในจุดเปลี่ยวของกรุงเทพมหานคร
เส้นปุ๊บปั๊บนะครับตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเห็นกล้องซ้ายนะครับ
ถ้านับดูไม่ใช่แค่ 10 จุดนะฮะนับพันแห่ง
ตรงนี้แล้วก็ฟุตบาทนะครับ
ที่ยังมีความเสี่ยง โดยเฉพาะในซอยเส้นทางลัดเลาะต่างๆและก็ไม่มีแสงสว่าง
อันนี้คือภาพจริงนะครับรถที่วิ่งริมถนนนี่คือรถจริงๆนะครับ
โจรคนร้ายมักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานติดตั้งนะครับในรถ
ที่เดินทางกลางคืนคนเดียวและช่วงเวลาที่ก่อเหตุมากที่สุดจากการรวบรวมสถิติของคดี
คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะครับก็ต้องที่ Mirage นะครับ Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์กับกล้องรอบคัน
อาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วงเวลาที่เกิดเหตุมากที่สุดก็คือ 1 ทุ่ม
ที่ได้รับความ
ถึง 5 ทุ่มครับ
นิยมสูงสุดในปัจจุบันแบบ 3D HD นะครับก็ต้องที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ที่เดียวนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02 ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ปิดท้ายกัน ข้อมูลที่เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะรู้แต่อยากจะทบทวนกันหน่อยนะครับว่าเวลาที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทาง
3834555 หรือว่าทางแอดไลน์ Official นะครับของทาง
โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเดินทางในจุดเปลี่ยวที่อับสายตาเราควรจะต้องมีการป้องกันแล้วก็วางแผนดูแลตัวเองอย่างไร
Mirage เราได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมคงลาพี่ๆแฟนเพจไปแล้วนะครับแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าครับลาแล้วครับ สวัสดีครับ